ปูตินก็พูดออกมานะเป็นนัยแล้วว่าจะส่งอาวุธนะครับนะของทางด้านรัสเซียใช้โจมตีกลับไปในส่วนของทางด้านตะวันตก ก็เหมือนกับว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะหรือเป็นการแก้เผ็ดที่สมน้ำสมเนื้อกับทางด้านตะวันตกส่งอาวุธให้ยูเครนเท่าที่ติดตามจากทางด้านฝั่งของทางด้านรัสเซียเนี่ยนะครับปูตินก็ออกมาพูดแล้วนะว่าจะใช้อาวุธที่มีความร้ายแรงในระดับที่ใกล้เคียงกันกับที่ทางด้านตะวันตกส่งไปให้ทางด้านยูเครนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขยายความรุนแรงมันก็น่าจะเป็นไปได้มากขึ้น สถานการณ์ที่มันเป็นไปอยู่เนี่ยนะครับผมมองอย่างนี้ครับว่าอาวุธในส่วนที่ทางด้านตะวันตกมอบให้กับทางด้านยูเครนเนี่ยนะครับทางด้านตะวันตกก็เรียกว่าก็คือยังไม่ได้ต้องการที่จะให้ขยายตัวนะครับเป็นความขัดแย้งระหว่างทางด้านตะวันตกกับทางด้านรัสเซีย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอาวุธที่ทางด้านตะวันตกให้กับทางด้านยูเครนไปเนี่ยนะครับก็จะจำกัดเรื่องของประสิทธิภาพในการทำลายล้างนะในระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระยะในการโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียก็อาจจะไม่ได้เข้าไปได้ไกลมากนักเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเท่าที่ดูนะไอการเปลี่ยนเกมนะก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ
ขณะนี้เหตุการณ์ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงอ่อนไหวค่ะ ยูเครนใช้อาวุธของชาติตะวันตกไปโจมตีรัสเซีย ซึ่งปูตินเตือนแล้วว่าถ้า ทำลักษณะนี้เนี่ยเขาไม่ยอมแน่นะคะ แล้วก็น่าจะมีการตอบโต้กลับอย่างร้ายแรงด้วยนะคะ อาจารย์ประเมินสถานการณ์ล่าสุดยังไงคะ ถ้าปูตินมีการโจมตีกลับเนี่ยเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป
ครับผมจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะฮะ ที่ ยูเครนได้ใช้อาวุธของทางด้านชาติตะวันตกเนี่ยนะครับซึ่งไฟเขียวให้โจมตีเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซียได้เนี่ยนะครับ ปูตินก็ได้ออกมาเตือนนะครับนะล่าสุดก็คือการเตือนที่เมื่อวันที่5ที่ผ่านมานะครับ5มิถุนายนที่ผ่านมาในการประชุมเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก International Economic Forum นะครับซึ่งก็จะเป็นการประชุม ทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของทางด้านรัสเซียนะครับอันนี้จะประชุมคล้ายๆกับประชุมของดาวอสของสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็จะมีผู้เข้าร่วม นะในการประชุมจำนวนมากนะครับซึ่ง ปูตินก็ พูดออกมานะเป็นนัยแล้วว่าจะส่งอาวุธนะครับนะของทางด้านรัสเซียไปให้ชาติ นะครับที่ เป็นศัตรูของทางด้าน ตะวันตกนะครับก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตะวันตกนะครับ นะใช้โจมตีกลับไปใน ส่วนของทางด้านตะวันตกนะครับนะซึ่งก็เหมือนกับว่าเรียกว่าอะไรครับตาต่อตาฟันต่อฟันนะฮะหรือเป็นการแก้เผ็ดที่เรียกว่าอะไรครับสมน้ำสมเนื้อกับทางด้านที่ทางด้านตะวันตกส่งอาวุธให้ยูเครน นะครับนะซึ่งผมก็มองเนี่ยนะครับนะว่าโอกาสตรงนี้มันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นนะว่าดมิตรี เมดเวเดฟนะซึ่ง เคยเป็นอดีตประธานาธิบดีของทางด้านรัสเซียก็ออกมารับลูก นะคำกล่าวของทางด้านประธานาธิบดีของปูติน นะตรงนี้นะครับว่า ศัตรูของ ศัตรูก็คือมิตรของเรานะครับนะเพราะนั้นเราก็ไม่แน่ใจนะว่ายังบอกไม่ได้นะครับว่า ทางด้านปูตินจะส่งอาวุธไปให้ชาติไหน นะครับแต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ยนะครับว่า ปูตินมี schedule นะฮะมีตารางที่จะเยือนเกาหลีเหนือ นะครับนะเร็วๆนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนะที่อาจจะเป็นของเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็อาจจะเป็นกรณีของทางด้าน อิหร่านนะครับนะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้มี เรียกอะไรครับมีแนวทางที่ชัดเจนว่าจะเป็นประเทศไหนแต่ว่า ในส่วนที่ติดตามอยู่เนี่ยนะครับก็คือกำลังดูนะว่า ประเด็นนะครับนะว่า ปูตินก็วางแนวทางตรงนี้นะครับให้ทางด้าน ทีมงานเสนาธิการไปวิเคราะห์ดูนะว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้ จะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับแต่ เท่า ที่ดู นะครับนะติดตามจากทางด้านฝั่งของทางด้านรัสเซียเนี่ยนะครับ การตอบโต้เนี่ยนะครับก็คือจะใช้ ปูตินก็ออกมาพูดแล้วนะว่าจะใช้อาวุธที่มีความร้ายแรงในระดับที่ใกล้เคียงกัน กับที่ทางด้าน ตะวันตกส่งไปให้ทางด้านยูเครนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขยายความรุนแรงมันก็น่าจะ เป็นไปได้มากขึ้นครับผม ครับ
ค่ะ ถ้ามองจากทางฝั่งของยูเครนก่อนนะคะ อาจารย์เท่าที่ประเมินตามข้อมูลนะคะ อาวุธจากชาติตะวันตกที่ได้มาเนี่ย พอจะเป็นจุดที่สามารถที่จะ ต้านทานรัสเซียนะคะ หรือว่าลุกกลับรัสเซีย จนกระทั่งถึงขั้นว่าพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ หรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามได้ไหมคะอาจารย์
ครับผม จากที่ติดตามเนี่ยนะครับนะสถานการณ์ที่มันเป็นไปอยู่เนี่ยนะครับ ผมมองอย่างนี้ครับว่าอาวุธในส่วนที่ทางด้านตะวันตกมอบให้กับทางด้านยูเครนเนี่ยนะครับทางด้านตะวันตกก็เรียกว่า ก็คือยังไม่ได้ต้องการที่จะให้การ ขยายตัวนะครับเป็นความขัดแย้งระหว่างทางด้านตะวันตกกับทางด้านรัสเซีย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอาวุธที่ทางด้านตะวันตกให้กับทางด้านยูเครนไปเนี่ยนะครับก็จะ จำกัดนะเรื่องของ ประสิทธิภาพในการทำลายล้างนะในระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ ระยะในการโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย นะครับก็อาจจะไม่ได้เข้าไป ได้ไกลมากนักเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เท่าที่ดูนะครับนะไอการเปลี่ยนเกมนะครับนะก็อาจจะเป็นไป ได้ยากนะครับอาจจะสกัด การโจมตีของทางด้านรัสเซียได้ ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าก็คงไม่ได้ทำอะไร หรือสามารถที่จะพลิกมาเอาชนะทางด้านรัสเซียได้นะครับเป็นแค่ เรียกอะไรครับสร้างความระคายเคืองอะไรแบบนี้นะครับสร้างความพะวักพะวงให้กับทางด้านรัสเซีย มากกว่านะครับนะ ตรงนี้นะครับแล้วผมก็มองอย่างนี้ครับนะว่าในหลายๆส่วนเนี่ยนะครับนะ อาวุธของทางด้านยูเครนหรือทางด้านตะวันตกที่ส่งมาให้ทางด้านยูเครนเนี่ยนะครับรัสเซียก็จะใช้ เรียกว่าการตอบโต้ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะก็คือไม่ยอมให้นะฮะ เปิดฉากโจมตีทางด้านรัสเซียได้ นะครับแล้วรัสเซียก็จะมีการปรับนะยุทธศาสตร์ในการโจมตียูเครนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ คุณกีตาร์ผมมองว่า ยังไงอาจจะ สร้างความเรียกอะไรฮะสร้างความ ได้เปรียบในช่วงสั้นๆในช่วงแรกที่รัสเซียยังปรับ ยุทธศาสตร์ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเปิดปรับได้แล้วเนี่ยผมว่า รัสเซียก็น่าจะตีกลับมาได้ในระดับหนึ่งครับ ครับมองอย่างนี้ครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าจะเป็น เหตุผลนะคะเบื้องหลังที่ชาติตะวันตกนะคะเขาตัดสินใจที่จะให้ ยูเครนใช้อาวุธในการที่จะเอาไว้ป้องกันตัวนะคะหรือว่าตอนนี้เอาไว้โจมตีรัสเซียแล้วนะคะน่าจะมาจากอะไรคะเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงเริ่มสงครามนะคะชาติตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะจำกัดนะคะที่จะ สนับสนุนอาวุธให้ยูเครนไปโจมตีรัสเซียคือที่ผ่านมาเราก็จะเห็นการโจมตีหรือว่าการตอบโต้กลับอยู่ในพื้นที่แต่รอบนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่ให้สามารถที่จะโจมตีเข้าไปในฝั่งของรัสเซียได้นะคะเขากลัวอิทธิพลของรัสเซียเขากลัว ว่ารัสเซียจะมาบุกนาโต้หรือตะวันตกก่อนหรือว่ายังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับผมมองนะครับนะว่าอย่างนี้ครับคือ ในกระบวนการในการต่อสู้กันเนี่ยนะครับนะตอนนี้ทางด้านยูเครนเสีย ดินแดนนะครับเสียอาวุธเสียทหาร ไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยนะครับการที่ทางด้านตะวันตกเนี่ยนะครับ ส่งอาวุธมาแล้วก็ปรับ ยุทธศาสตร์นะเพื่อให้ทางด้านยูเครนตอบโต้ทางด้านรัสเซียได้บ้างก็เพื่อที่จะเรียกว่าอะไรสร้างขวัญและกำลังใจกลับมาให้กับทางด้านยูเครนนะแล้วก็เป็นการสื่อออกไป ในสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับว่า ตอนนี้รัสเซียเพลี่ยงพล้ำนะและสามารถที่จะหยุดสกัดรัสเซียได้ นะครับนะประมาณนี้ครับก็คือไม่ให้รัสเซีย สามารถที่จะลุกคืบหน้าไปในดินแดนต่างๆของทางด้านยูเครนได้อย่างก้าวหน้าซึ่งรัสเซียก็จะได้ขวัญและกำลังใจในการที่จะบุกทางด้านยูเครน ไปได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นการที่จะสกัดกั้นนะครับการลุกของทางด้าน รัสเซียเอาไว้นะครับ มองอย่างนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าอ่านจากมุมของรัสเซียบ้างนะคะอาจารย์น่าจะศึกษามาอย่างลึกซึ้งนะคะเมื่อตะวันตกตัดสินใจที่จะใช้ยุทธศาสตร์นี้นะคะ ปูตินก็ออกมาตอบโต้อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังต้นรายการนะคะสิ่งนี้เนี่ย มีผลกับการเดินเกมหรือว่ายุทธศาสตร์สงครามของรัสเซียไหมคะในเมื่อชาติตะวันตกสนับสนุนยูเครนชัดเจนมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ ทางรัสเซียก็เรียกว่าอะไรฮะมองเอาไว้อยู่แล้วครับนะว่าตั้งแต่เริ่มสงครามแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนจาก อาวุธ และก็ทางด้านต่างๆของทางด้านตะวันตกต่อสงครามรัสเซียยูเครน รัสเซียก็เรียกว่าอะไรครับไม่ได้ แปลกใจนะครับสำหรับยุทธศาสตร์ตรงนี้ก็คิดอยู่แล้วว่า วันหนึ่งมันก็ต้องเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับนาโต้อยู่แล้ว นะครับรัสเซียก็พยายามที่จะปรับยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับในการทำสงครามกับทางด้านยูเครน ไว้เป็นสงครามระยะยาวนะครับซึ่งรัสเซียก็ประเมินในระดับหนึ่งนะครับว่าโอกาสที่จะขยายตัวไปสู่สงครามระหว่างรัสเซียกับทางด้านนาโต้เนี่ย มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยนะการที่เราก็จะเห็นนะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราได้ติดตามเนี่ยนะครับรัสเซียก็จะมีการ ปรับยุทธศาสตร์นะในหลายๆส่วนด้วยกัน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเห็นเนี่ยนะฮะก่อนหน้าไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะปูตินก็จะปรับ เอา ทางด้าน ฝ่ายพลเรือนนะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมนะครับนะเพราะว่า ซึ่ง ท่านเบลูซอฟเนี่ยนะครับนะคนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ นะครับทางด้าน การวางแผนนะแล้วก็คือจะ ใช้นะ ยุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับในการที่จะรับมือกับชาติตะวันตก เราก็จะเห็นนะว่าไอ้การเติบโตทางด้านเศรษฐศาสตร์ต่างๆนะทางด้านเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ขึ้นอยู่กับ การวางแผนของรัฐมนตรีท่านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการปรับเอาฝ่ายพลเรือนหรืออันเดเบลูซอฟขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมซึ่งหลายคนก็แปลกใจนะซึ่งไม่ใช่เฉพาะทางด้านตะวันตกอย่างเดียวนะคนรัสเซียก็แปลกใจเนี่ยนะว่าคนที่เป็นพลเรือนไม่มีความรู้ทางด้านการทหารเลยเนี่ยนะจะก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและสามารถที่จะเอาชนะ ทางด้านตะวันตกหรือการคุกคามจากทางด้านยูเครนได้อย่างไรเนี่ย นะครับก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย นะครับแต่ว่าผมว่ามองว่ารัสเซียมองการ ยาวไปแล้วนะครับนะว่าเกินที่จะเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับทางด้านยูเครน นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีการปรับในหลายๆระดับด้วยกันนะทั้งเอา เศรษฐกิจนำทางด้านการทหาร ผมมองเนี่ยนะครับว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยนะฮะไม่ค่อยได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องของทางด้าน ยูเครนมากเท่าไหร่นะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับอีกหลายส่วนด้วยกันนะครับก็คือทางด้าน การเงินนะสงครามการเงินสงครามการค้าสงคราม เศรษฐกิจแล้วก็ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ นะครับทำอย่างไรที่จะให้ได้ชัยชนะเด็ดขาดเหนือทางด้าน ยูเครนและก็นาโต ครับ